ว้าว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ถือกรรไกรกันดีๆนะคะ
เอาก็ดีนู่นนู่นนู่น ต้องตัดเลยตัดเลยนี่
ไหนให้คุณแม่ดูซิ
ไม่มันยังขาวอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อยังขาวอยู่
ไม่เป็นไร ไปก่อนละพี่นาไม่ไปหาหนู โอ้อันนี้เต็มเลย
น้องพอดีถือกรรไกรยังไงลูกที่อาสอนน่ะ จับกรรไกรยังไงคะ เก่งมากไปเลย โหพี่น้ำได้กี่ลูกแล้วค่อยๆวางสิลูกอย่าโยนเนี่ยมันช้ำ ไหนให้แม่ดูดิ
โหอันนี้เต็มเลย
ไหน เอาลูกใหญ่ๆสิลูก อุ้ยพี่น้ำนะหนูนาเรียกลูกใหญ่นู่นไป